สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยาย ในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องการบรรยายแบบผสมผสานนะครับระหว่างฉากตัวละครแล้วก็พล็อตในการดำเนินเรื่องนะครับ มาดูที่ครับที่ภาพเดิมนะฮะ ที่เราเคยอธิบายไว้ในตอนต้นนะครับในคลิปก่อนนะครับ ก็คือเป็นภาพของ นักบินอวกาศนะครับนะฮะ เป็นของสหรัฐอเมริกาในชุดนักบินอวกาศอยู่ในป่าสนนะครับ ทีนี้นะฮะในเริ่มต้นเนี่ยเราผสมผสานกับอะไรได้บ้างนะครับนั่นคือสิ่งที่ มองเห็นนะครับ แล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็น และที่สำคัญก็คือเรื่องของการเดินพล็อตนะครับเราจะบรรยายยังไงนะครับ ให้สิ่งเหล่านี้นะครับทั้ง3อย่างเนี้ยมารวมกันนะครับดูตัวอย่างแรกนะครับ รังสีบางอย่างแผ่กระจายออกมา ทำให้รัศมี3ก้าวรอบตัวเต็มไปด้วยต้นหญ้าที่เหี่ยวแห้งนะครับ ก็นะฮะ รังสีนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอาจจะเป็นกัมมันตภาพรังสีหรือเปล่านะฮะ ซึ่งเรามองไม่เห็นนะฮะมันเป็น รังสีที่มันมีความถี่ ที่แตกต่าง ออกไปนะครับจนดวงตาของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นได้แต่สังเกตเห็นจาก รัศมีรอบๆตัวนะ3ก้าวนะฮะจะเต็มไปด้วยต้นหญ้าที่เหี่ยวแห้งนะครับ เราจะไม่บอกว่าประมาณเมตรหนึ่งอะไรต่างๆเราพูดประมาณกันนะฮะใช้ อุปกรณ์ร่างกายเหมือนหน่วยวัดใน เขาเรียกว่าอะไรของไทยนะฮะ1คืบ1ศอกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับหมายถึง3ก้าวปุ๊บรอบๆไปนะคือมันก็จะประมาณได้ ก็ฟังดูแล้วเข้าท่ากว่านะครับที่จะเอาตัวเลขมานะฮะ ก็นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ คือพล็อตเดินไปไหมเดินนะครับ มันมีอะไรบางอย่างนะฮะซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนะครับนี่ที่มันมีรังสีอะไรบางอย่างแล้วก็เห็นได้นะครับสิ่งที่มองเห็นก็คือ ต้นหญ้าที่เหี่ยวแห้งนะฮะสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือรังสีนะฮะซึ่งเราก็อธิบายไปนะครับ ประการที่2นะครับ เขายืนท่ามกลางป่าสนด้วยความองอาจดุจราชสีห์นะครับ ก็สิ่งที่เป็นนามธรรมก็คือความองอาจนะฮะ ซึ่งมองไม่เห็นนะฮะมองไม่เห็นนะฮะคือ เราจะพูดยังไงนะฮะ ตัวองอาจเป็นยังไงนะฮะ มันมองไม่เห็นแต่คือยืนเนี่ยโอเคมันได้นะครับฉะนั้นสิ่งที่เรานะฮะการเดินพล็อตมันเกี่ยวกับการเดินพล็อตยังไงมันเป็นเรื่องของบุคลิกนะฮะของตัวละครเราพยายามจะอธิบาย introduction นะครับ introduce ตัวละครว่ามันเป็นลักษณะยังไงหรือว่าเขายืน ท่ามกลางป่าสนด้วยความองอาจ หมายความว่าเขากำลังจะทำอะไรบางอย่างนะครับหรือว่ามันจะมีผลอะไรบางอย่างในเรื่องนะครับนะฮะ ต่อไปนะครับ สายลมพัดพาเอาเสียงกระซิบของนกแขกเต้า มากระทบโสตประสาทนะฮะ ก็สิ่งที่มองไม่เห็นก็คือสายลมนะครับ สายลมมองไม่เห็นนะฮะ เสียง นกแขกเต้า ก็มองไม่เห็นนะครับ ทีนี้เราก็พูดถึงว่าเสียง นะนกแขกเต้าเป็นเสียงกระซิบ นั่นหมายความว่าในสภาพ นะบรรยากาศในฉากเนี้ยคือมันเงียบมากนะฮะมันเงียบมากจนแบบเสียงกระซิบของนกเนี่ยลอยมาถึงหูเราได้นะครับนะถึงโสตประสาทที่รับไปนะฮะ ดังนั้นนะฮะเอ๊ะทำไมมันต้องแขกเต้านะครับนะฮะมันก็จะมีประเด็นขึ้นมาว่าอะไรทำไมถึงเป็นนกแขกเต้า อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของพล็อตนะครับที่ว่า เฮ้ยทำไมมันมีเสียงนกแขกเต้าแล้วมันจะมีอะไรยังไงต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของพล็อตที่ตรงนั้นมา ดังนั้นในการเดินพล็อตนะฮะมันรวมไปอยู่ในนี้นะครับ หมายความว่าเสียงของนกแขกเต้าเนี่ย เราไม่ได้พูดลอยๆนะครับ สิ่งที่เรา กล่าวแล้วบรรยายแล้วเนี่ย หมายความว่าเราจะเอาไปใช้นะครับ หรือว่า พูดยังไงนะฮะให้ดูแบบ มันมีดูแล้วมีประโยชน์นะครับ หมายถึงว่าการบรรยายแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีการทำให้ ผู้อ่านเนี่ยได้รู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นบุคลิกของตัวละครในฉากนี้นะครับนะมันไม่ได้หดหู่นะครับ มีความองอาจราชสีห์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อันนี้เรามาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็มารูปเดิมนะครับนะจะได้ไม่สับสนนะ ทีนี้เราจะมาดูสิ่งที่เราจะผสานกันนะครับในคำบรรยายนั่นก็คือภาษากายนะครับ ภาษากายความรู้สึก แล้วก็การเดินพล็อตนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับที่เราต้องเดินพล็อตนะฮะงั้นเราก็จะออกทะเลไปนะฮะหรือใครจะออกจักรวาลนะก็ได้นะฮะใส่ชุดนักบินอวกาศเรียบร้อยนะฮะ มาดูกันนะครับ สายตาของเขา ทอดยาวไปด้านหน้า ราวกับรอใครสักคนทางทิศตะวันออกนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้เขากำลังหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับนะฮะดังนั้นเขาพูดอย่างนี้ปุ๊บรู้แล้วเขาหันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วก็สายตาที่เขาทอดยาวไปนะครับเรารอใครสักคนหมายความว่าเฮ้ยสายตาเนี่ยมันบ่งบอกนะครับว่า เขากำลังรอนะฮะความรู้สึก ของเขา ตอนนี้ก็คือรอนะครับ กำลังรอคอยนะครับนะฮะเป็นเฝ้ารอคอยนะครับภาษากายเป็นตัวบอกนะฮะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับนะฮะเฝ้ารอนะครับ จะเป็นแฟนเขาก็ได้ผมก็ไม่รู้หรอก นะต่อไปนะครับ แววตาของเขาดูครุ่นคิดนะคุณครุ่นคิดนะฮะ อะไรบางอย่างจนเหมือนจะลืมป่าสนที่อยู่รอบด้านนะครับนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของนะฮะแววตานะครับแววเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจนะครับดังนั้นคุณคิดอะไรนะปุ๊บมันจะออกทางแววตาซึ่งเราก็จะอันนี้ขึ้นมานะครับนะดู ใช้สามารถที่จะเอาความรู้สึกนะครับหมายถึงว่าภาษากายเนี่ยที่จากดวงตาเนี่ยมาแสดงความรู้สึกนะฮะในมุมมองของบุคคลที่3ได้นะครับ แววตาของเขาดูครุ่นคิดอะไรบางอย่างนะฮะเหมือนมันคิดอะไรเม่อๆนะฮะดูแบบเม่อๆดูคิดอะไรต่าง จนเหมือน จะลืมป่าสนที่อยู่รอบด้านนะครับ อันนี้เราใช้ตรงนี้ได้สมมุติว่าเรายังไม่พูดถึงว่ามันมีป่าสนนะครับเราสามารถใช้ลักษณะเนี้ย นะฮะ พูดถึงตัวเขาด้วยแล้วก็พูดถึง ฉากที่อยู่ในรอบด้านนะครับก็คือว่าลืมป่าสนไปเลยฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องพูดว่าเขาอยู่ในป่าสนมาก่อนแล้วแล้วก็มาซ้ำคำเดิมนะครับว่าเขาลืมป่าสนนะฮะอันนี้ก็ไม่ต้องนะครับคือเราต้องดูนะครับว่า เราจะเขียนอะไรยังไงนะครับดูว่าเราพูดอะไรไปแล้วบ้างนะครับแล้วเราจะพูดซ้ำไปทำไมนะฮะ ดังนั้น พอปุ๊บเขาบอกว่าลืมป่าสนที่รอบด้านคือเหม่อนั่นเองนะครับเขากำลังเหม่อนะครับคือมันมีอะไรอยู่ในใจอะนะฮะอันนี้พอดก็เดินไปนะครับเพราะว่าคือมันมีอะไรอยู่ในใจของเขานะครับแล้วมันคืออะไรนะฮะเราก็ต่อไปได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ต่อกันนะครับสองอันนี้ สีหน้าของเขาดูตื่นเต้น กับการสำรวจ แม้จะเดินมา3ชั่วโมงก็ไม่มีทีท่าจะเหน็ดเหนื่อยนะฮะ คือพอเรารู้สึกแบบตื่นเต้นมัน alert อะนะฮะเรารู้สึก กระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยยังไงเรารู้สึกเพราะว่า มันตื่นเต้นนะฮะมันตื่นเต้น บางคนเล่นไพ่นะครับตื่นเต้นลุ้นอยู่นั้นนะฮะทั้งวันทั้งคืนนะครับข้าวปลาไม่กินได้นะฮะก็แบบแค่เข้าห้องน้ำบ้างเป็นบางครั้งนะครับไม่หลับไม่นอนทำได้นะครับด้วยความตื่นเต้นนะครับนะฮะมันแบบอะดรีนาลีนมันหลั่งนะฮะ ฉะนั้นนะฮะ เราดูสีหน้าของเขาออกนะครับนะฮะเราก็ต้องบอกเขาไปนะฮะ แล้วก็สิ่งที่พิสูจว่าสีหน้ากับความเป็นจริงเนี่ยตรงกันก็คือเดินมา3ชั่วโมงก็ไม่เหนื่อยนะฮะนะเหมือนกินยากระตุ้นมานะครับนะฮะฉีดยามาหรือว่าพวกอะไรนะแอมเฟตามีนอะไรประมาณนี้นะฮะที่ทำให้เขาเนี่ยตรงนี้ขึ้นมานะครับนั่นก็คือ การบรรยายนะครับที่รวมกันนะฮะผสานกันระหว่างภาษากายนะความรู้สึกแล้วก็การเดินพล็อตนะครับในการบรรยายเนี่ยคือ อย่าซ้ำนะครับนะอย่างที่บอกว่าเฮ้ยป่าสนพูดไปแล้วแล้วมาพูดป่าสนอีกครั้งนึงอย่าซ้ำนะครับเราดูองค์ประกอบว่าสิ่งใดที่เราอยากจะอธิบายบ้างนะฮะแล้วก็คือมันมีพล็อตมันจะมีอะไรนะครับแล้วเราก็ดูเหมือนกันนะครับเราก็เรียงไปนะครับว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ มันมีพล็อตอะไรบ้างนะครับแล้วก็ดูว่าเราจะเอามาแต่งประโยคยังไงเราจะบรรยายยังไงนะครับที่ทำให้สิ่งเหล่านี้มันเข้าไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อติดตามสิ่งดีๆรับชมต่อไปนะครับ